แต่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 ฉลามอ่ะเป็นสัตว์ที่น่ารัก เพราะมันชอบงับคุณส่วนเราอ่ะชอบคุณงับ
ว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะสวยกว่าใครที่เจอมาก่อนทำใจ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมสกายเลอร์ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม soul knight กันนั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นกับสปินเลอร์นั่นเองนะฮะ ใครยังเล่นเกมนี้ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันด้วยนะผมมันเกมนานมากเลยอ่ะ ไปกัน ลุย มาดูกันนะฮะว่าผมกับสปินเลอร์จะรอดไปถึงไหนเนาะใช่ไหม เฮ้ย อย่าบู้ทำไม
เอ้ยมันมีมีสัตว์เลี้ยง
ใช่
ได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวขอแน่เบาเสียงแป๊บนึงนะ โอเค
พี่ว่ามันมีมันมีที่ปิดเสียงพี่ก็ไม่ปิดพี่ว่าอืม
ก็อยากได้ยินเสียงมีปัญหาป่ะวะ
เนี่ยปิดเสียง เปิดเสียง ปิดเสียง
พัวปิดไปเลย
เปิดเสียงปิดเสียง
เอาไป
เปิดเสียงเฮ้ยบูมาไปได้ไงเนี่ย
ตุ้ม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  ยิงมันยิงมันยิงมันยิงเร็ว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 
เออพี่เด็กพี่เด็กพี่เด็กใจ
ยิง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  ยิงไปว้าว
งานยามาแล้ว
มาเลยมาเลยยิงไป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 
อ่าวิ่งคนเร็วแล้วเอ้ยมีลิงปลาขี้
ยิงปากี้
เออโดดโดดแล้วโดดแล้วเอ้ยมีหนอน
โหหัวจะตายแล้ว
วิ่งเลี้ยวตัวโอ้โหพี่มายังเลือดเต็มอยู่เลยส่วนภู
โอเคสวย ตุ่มตุ่มตุ่มพี่ว่าหลบหลีกหลบหลีก <laughs> ก็มาดิ แกขโมยของผมนะ
เอ้ย อู้มีอะไรเนี่ยต้องใช้สิบห้าเหรียญพี่มีปะ
มีหกเอง
กูก็มีสิบเจ็ดเอง
ไปไปดูห้องอื่นกันเถอะไปดูห้องนี้กันเนาะ
เก็บความไม่เร็วอ้า
แป่ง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 โอ้ยเจ็บห้ามตายนะไม่งั้นพี่จบเกมแน่
จบเกมแล้วไงเริ่มเกมใหม่ได้
อืมจบไปดิจบไปดิ
เออเออ
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ยิงไม่เข้า
ยิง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 
เฮ้ยอย่าไม่ออกนอก สวย
สวย
อะไรอ่ะขอ
อะไรอ่ะ โอ้ใจร้ายไม่มีกระปือบอกเลยเก่งอ่ะงั้นหีบพี่ขอนะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เออไปเลยไม่เอา
กูสิโอไม่ต้องเช็คกระสุนโว้ยโอ้
เออกูไม่ต้องใช้กระสุนเหมือนกันอ้า
ย ยิงมันยิงมันยิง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 
เข้าทีละนัดเท่าไหร่อ่ะ
เออนัดละสิบสอง หรือเปล่านะ
สองอ๋อ
เข้านัดละสองหก
กูเข้านัดละสี่
ยิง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 
แบบไม่ต้องใช้กระสุนด้วย
โอเคสวยไปเลยโลกต่อไป
ปิ้ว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 
เดี๋ยวไปโลกต่อไปมันก็ reset ให้
กดไงอ่ะ
กดพร้อมสี่เลเวลถัดไปเลยเออ เอาไหนดี เอาเป็น
โอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่เอาดองกูด้วยขาขวมือเอ้ย
ทนทานต่อน้ำแข็ง ดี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 
เออมีที่ซื้อน้ำแข็งขอกินน้ำก่อนละกัน
กินน้ำอะไรอ่ะเฮ้ยมามามาใจเลยเฮ้ยอันนี้ใครอ่ะ มันคุยไม่ได้อ่ะ เฮ้ย มาทำไม พี่จะตายแล้วไม่อยากตาย เลือดพี่เหลือหกเองเนี่ย
เย้ เย้
ว้าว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 
แล้ว
ตายแน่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 เอ้ยลิงปลาขี้ ลิงแน่ลิงเหรอลิงเหรอลิงเหรอมาดิมาดิลูกปั้น มาดิมาดิมาดิตอนนี้กดค้างรัวๆไม่รู้ใครเป็นใครแล้วเนี่ย ไม่
เคยี่สิบ
เอามาเลย
กูมีวีสิบสาม
ซื้อให้เองก็ได้
เย้
มันจะคุ้มครองเพียงคนเดียวยังไงล่ะ
ไม่เออโดนกูเต็มๆเลย
ตบน้ำหน้า
เจ๊
ยิงมัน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 ยิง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 
กดใช้ skill สิพี่ว่า
ไม่ ไม่มีปัญหาไม่ไม่ไม่ ยอสวย skill
ตัวอะไรวะเนี่ย
พี่จะตายแล้ว อูซี่สองกระบอกโว้ย มาเลยมาเลย
มาเลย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 
มาเลยมาเลย
ก็ได้
ตอนนี้ทหารเราเหลือแค่เอ้าทำไมทหารเหลือสองนายล่ะนี่โอ้ เอ้าเฮ้ย
โดนกูเต็มเลย
ยิงไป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  ยิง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 
โอ้โอ้กูจะแตกกูจะแตก
จบแบบหน้าเลยไปก่อนไม่รอ ไปก่อนไม่รอแล้วนะวันละเมืองสองเมืองเอาเปิด ฮีเปิดไม่ได้อะ
จี เอ็ม ช่วยแก้บั๊กนี้ที
ฮีเปิดไม่ได้โอ้ยอะไรอะอีกแล้วอะ มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย ไปเลยเบอร์ถัดไปด้วย ไปประหยัดพลังงานไว้
เออน่าอร่อยอ่ะ
อะไรน่าอร่อย
ตั้งสิบสองเหรียญเนี่ยไม่มี
ต้องปลดล็อกตัวละครก่อน พี่มีแค่ปืนอูซี่กับกระบอกเล็กเอง
เอ้ากูได้มาแล้วพี่วา
ได้อะไร
ได้ธนูไง
แล้วไม่หยิบมา
หยิบไม่ทันพี่วาเข้าไปก่อนโทษที
โอ้แล้วไม่บอกอ่ะเออว่าบิบบัวไม่ใช่ว่าบิบบัวอืมอืม
โอ้โหมันมีมันมีหนอนหยักใหญ่มาได้ไงวะเนี่ย
นอนนอนนอนอยากใจอยากใจอุ้ยมีด
รอแป๊บนึงนะรอกูก่อน กูกดไปเอาก่อน
แล้วใครเอาอูซี่พี่ไปเนี่ย
ไม่ใช่กูนะ
มาได้แล้วอูซี่
เด้มีธนูมีธนูนี่สินะเขาเรียกว่านักรบที่แท้จริง
อันนี้อีกแล้วเปิดไม่ได้เอามีดฟันชวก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 เลย
เด้เด้ดูบุรีเขาเท่อะ
เท่ที่ไหนไก่
นี่มีธนูด้วยอ่ะ
ฟันฟันฟันนัดเดียวฟันนัดเดียว
ธนูนัดเดียว
เออดาบพี่ก็ฟันนัดเดียวนะอืออือจรวดเออ เต็มเต็ม
นัดเดียวครับเอาไม่โดน นัดเดียวนัดเดียวนะ
อืม
ตัวอะไรอ่ะ
อืม หอยแมลงภู่
ตัวอะไรนี่
ตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่ โอ้โหธนูโครัวเลย
เอ้ยเดี๋ยวกระสุนจะหมด
เอากระสุนจะหมดอีกโอ้ตายตายตาย
กูโคตรรัวเลยครับ
ดูที่คำเตือนมีอะไรอ๋อไม่ต้องไปซื้อหรอกมันไม่ได้อะไร เดือนนี้มียอดรับชมจากผู้ติดตาม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่ไม่ได้ตามมีถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลย ใครที่แวะเข้ามารับชมบ่อยๆ อย่าลืมช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เลย มันแก้เพิ่มพลังให้เฉยๆ ตายแน่ตาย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 ยิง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  อ้าวหมดอดีภูหมดอดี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  ผู้ผ่าใช้ธนูตีได้นะแค่เข้าไปใกล้ๆอ่ะ
ไม่อยู่ในฟันฟันฟัน
ใช้ธนูให้เกิดประโยชน์
อ้าวแล้วมันก็หมด
ยิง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 
ฟัน ฟันฟันปัก
แล้วทหารเราเหลือแค่หนึ่งหน่วยโอ้โห เยี่ยมเลย หมดตี้ ยิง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  เบลอ เลเวลผัดตาย
อ้าวผู้ชายจะกดทัน
โปรเลือก buff เหรอ อืมต้องยาอยู่แล้ว
เย้เลือกตามกูด้วย
เพิ่มประสิทธิภาพของ potion ด้านที่ สี่
เย้
เฮ้ยไปตอนไหนวะเนี่ยโอ้ย
หมด
น้ำหน้า จำน้ำหน้าไปไม่รอ
ว้าว้าหลบเก่งครับไม่เสียเลือดเลยเลยครับว้าวว้าว
งองอแต่เลือดเพชรเหลือสี่อ่ะโอ้โหโอ้โหเลือดเพชรเหลือสองโอ้อ้าวเพชรตายใครก็ได้ชุบเพชรดี
ได้เลยจัดไป โอ้ย
ฆ่ามันให้เสร็จก่อนเถอะเพชรนอนตายอยู่เนี่ยแหละ ดูนะศพมันจะยิ้มได้
ก็น่าฝันเลยอะ
ยังหลอนเลย แล้วก็นี่ต้องอันนี้ เบลอ เบลอ
เอ้าช่วย
เบลอ come on come on come on เออโอ้จะตายแล้ว ไม่ไหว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 
มีคำเตือนมีอะไรบ้างอ่ะ
คำเตือนมีอะไรหูอันนี้ต้องน่าซื้อเทวรูปอันนี้พระเจ้าโยนเหรียญสิบแปดเหรียญ โยนไปแล้วได้อะไรอ่ะไม่ได้อะไรเลย
อ๋อมันได้แบบการป้องกันด้วยว่ะ
อ๋อ
กูก็ได้
แต่เลือดไปเหลือหนึ่ง
ตอนตอนที่ที่ว่าถูกโจมตีอ่ะ
เราตายแน่
มันจะแบบเพิ่มเลือดให้อัตโนมัติ
เหรออ๋อจริงด้วย มาเลยยิงมัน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 
เป็นนักรบจริงไหมนะทำไมกูยิงอะไรไม่โดนเลย
อืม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 ยิงมันเข้าไปยิงมันเข้าไป
เฮ้ยมีหอย
มาเลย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 
มีหอยแมลงภู่ด้วย
อืมหอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่
หอยแมลงตุ้ย
อูซี่มิชิเต้มาชิเต้อ้ามาต่อไปมาเดียว มาเชเต
เอ้ยกระสุนหมด
มาเชเตตาย
มาจิเต้
ตาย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 อูซี่สองกระบอกแบบเลย
ฟัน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 อย่างเดียวเออไม่ยังชั่ว
หมดสักทีเนาะ
ลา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 ตุ๊ด
ไม่
อะไรวะเนี่ย
ไปแล้ว
เดี๋ยวผมขอเลือกซื้อก่อน
เหม็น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  ไปเร็ว มาคุณจะได้รับรับการ ถาวรโดยการอัปเกรดไอเทมในห้องนั่งเล่นอย่างนั้นเหรอ
อ้าวนี่แหละห้องนั่งเล่นทุย
มันอัปเกรดไงวะ อย่าเพิ่งไป ฉันยังไม่มาเลยอ้าวนั่นไงไปจริงวะ
อย่าเพิ่งไปกระสุนยังไม่พร้อมเลย
แล้วไปทำไมอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไร
อันนี้อะไรอ่ะ
ไหนอ่ะอะไรอ่ะ
ระเบิด
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอู้เก็บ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  ยิงไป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 ยิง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 
เฮ้ยกูต้องชาร์จอยู่
ยิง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 
ชาร์จยิงชาร์จยิง ชาร์จยิง
มาเลย
ชาร์จยิง ยิงเอายิงไม่โดนยิง
วิ่งลิงปลาขี้อีกแล้ว
ไม่แตก
อืม เอาหีบของฉันมาโอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย มีดยี่สิบยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด จานร่อนหายนะ อืมมันต้องอย่างนี้ อืมเปลี่ยนอูซี่ดีกว่า เฮ้กระทาเวทมนต์ยังไงล่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
แล้วใครทิ้งหน้าไม้
ผู้เหลือทิ้ง
thank you กระทาเวทมนต์ไม้กระทาแห่งธรรมชาติอ้าว
จะไปนั่งบนต้นไม้
กระทาแห่งธรรมชาติ
โอ้ยโอ้ยจะแตก
แตกเพราะอะไรอ่ะ
แตกกูหัวนี่แหละ ว่าใครอ่ะ
แล้วมีตัวอะไรเนี่ย
มีตัวอียิปต์มัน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 เอาหินย้อยออกมาได้
ตอนนี้พี่ยิงอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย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  เบอร์เลเบอร์ลาฮีโร่
งอกสิ
รูปปั้นก่อนประวัติศาสตร์ตาย ยิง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 
ตายตายพี่จะตายตายไว้
อย่าอยู่ตรงวงสีเขียว ยิงไปยิงไปยิงไป
หาที่กำบังไว้เอา
โอ้ยเจ็บก่อหาย อืม
เย้ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรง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  เออบุแตก
ชุบอยู่ ได้อยู่ได้อยู่
จะแตกตอนนี้จะไม่เนี่ย โอเคสวย เย้
โอ้พี่จะตายแล้วไม่ไม่ไม่ฉันไม่อยากตายเออ
เออ
หมดต
เฮ้ยเดี๋ยวใครยังีไม่ตายอ่ะ
ใครไม่ตายวะ ใครไม่ตายอ่ะเอาตายหมดเลยนี่ ถึงไหน
<laughs>
เบะ ปดตี อย่างไว ระเบิดตรงพอดีเลยตู้มเฮจอ มา
ยังซื้อไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวซื้อตัวละครนี้ดีกว่า โรก
ยังซื้อไม่ได้เลยอ่ะ
เที่ยว
เงินกูยังไม่ถึง
มาเข้าฮอสก่อน อืมปาเลนอะชุบชุบชุบโอ้โอ้โอ้ ชุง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 ชุบชุบชุบชุงชุงชุง
ว้าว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 
อืม สำหรับเกม soul knight ก็ประมาณนี้นะครับผมใครอยากดู อี พี สองก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมส่วนใครที่ยังเล่นอยู่ก็ช่วยบอกผมหน่อยแล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ